สวัสดีครับช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับผม วันนี้จะพาทุกคนมาทำอาหาร บ้านๆครับ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับผม อันนี้คือไก่บ้านนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ใบมะขามอ่อนนะครับผม ใบหม่อนครับแล้วก็ ข่านะครับ อันนี้ก็พริกปั่นนะครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปั่นเข้ากันนะครับ เทียมหอม ปั่นเข้าไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นพริกไทย ซาลอนนะครับ หอมครับ ใบมะกรูดครับผม แล้วก็ ตะไคร้นะครับผม ก็อันดับแรกก็ตั้งหม้อก่อนครับผมผมตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำครับ ใส่น้ำเข้าไปไม่ต้องเยอะนะครับผม รวนไก่ก่อนครับผม ก็เราจะรวนไก่ก่อนนะครับ ก็ใส่เครื่องเทศเลยครับเครื่องหอม ใส่เข้าไปครับผม ใส่เข้าไป ใส่กัน ใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะครับต้มนิดนึง ครับใส่เรียบร้อย ขาอีกหนึ่งครับขา ใส่เข้าไปครับ ทำให้เครื่องเทศหอมก่อนนะครับ ทำให้เครื่องเทศหอมก่อนนะครับผม เครื่องเทศ เครื่องเทศเราเยอะแยะครับในสวน <coughs> พอน้ำเดือดดีแล้วก็ ใส่ไก่ของเราเข้าไปเลยครับผมรวนไก่ก่อนครับ นี่ จัดไปครับ น้ำเดือดแรง ใส่อะไรลงไปครับผมก็ใส่อันนี้นะครับรสดีกับผงชูรสนิดนึงนะครับ อ่าใส่เข้าไปเลยครับ ร้อย แล้วก็ นี่ครับพริกปั่นไว้ครับ พริกปั่นก็จะมีหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ปั่นใส่เกลือ ให้เรียบร้อยครับแล้วก็เทใส่เลยครับ นี่ครับ เทใส่ไป เป็นการลวนนะฮะ ลวนไก่ให้เข้าเครื่องก่อนนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะครับช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำอีกรอบนะครับผม เราจะใส่น้ำปลานิดนึงครับ เพื่อรสชาติที่ดี ครับ หลังจากนั้นเราก็ จะใส่ใบมะขามอ่อนเลยนะครับ คลุมปกไว้ก่อนนะฮะนี่ใบมะขามอ่อนเยอะแยะเลยครับมีสวน ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ใบหม่อนฮะ ใบหม่อนเข้าไปครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเติมน้ำอีกรอบครับ สวนได้ที่แล้วก็เติมน้ำครับ <coughs> เติมน้ำให้ เยอะเลยครับ โอเคครับ คนอีกนิดนึง เป็นไงบ้าง น่าจะอร่อยหรือเปล่า น้ำเข้มข้นเลยครับพี่น้อง น้ำเข้มข้นเลยทีเดียวครับ น่ากิน <coughs> ก็ต้มให้เดือดอีก ครั้งแล้วก็ชิมรสปรุง กะเพราตบท้ายครับรออีกพักหนึ่งครับผม เปิดแล้วก็ชิมครับผม นี่เป็นไงครับ คนหน่อย หอมเลยครับผม อู้ขึ้นฟ้าเลย ชิมดูครับ โอเคครับผมใช้ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็ นี่ครับกะเพรา ใส่ไปเลยครับหยิบมือเลยก็ได้ใส่เข้าไปครับ ใส่กะเพราสุดท้ายนะครับหอม เรียบร้อย หอมมากครับผม น่ากินมากมากโอ้โหโอเคครับปิดฝา ปิดไฟ ต่อสักพักก็กินได้แล้วครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ